สวยไหมเนี่ยเห็นไหมสวยไหม
สวย สวยสวย
ถ้าเป็นนางฟ้าจริงๆก็ต้องมีปีกแล้วสิ
สวัสดีครับผม
ทำอะไรเนี่ย
ว่ายน้ำมั้งเห็นไหมเนี่ย
เชื่อ
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งขนี้หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามของมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไกลโพ้นพี่ก็ไปฝันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจให้เธอทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
บ้าหรือเปล่า ฮะ ทำอะไรเนี่ย
กินข้าวมั้งเนี่ยท่าเนี่ย
ก็เห็นทำทึดทึดทึดก็นึกว่ายกของมาดิ
ทนที่ทนที่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปากกุราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งขนี้ แม้ว่าน้องไม่ตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที มามาสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
นี่คิดว่าตัวเองเป็นปี้หรือตาหรือเปล่าเนี่ยบ้าหรือเปล่าน่าเกลียดจริงๆ
พี่อะไรร้องเพลงนี้
หยาบคาย ทำอะไรเนี่ยฮะ
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งขนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามของมารักกันรักกัน
เดี๋ยวเถอะ
ถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไกลโพ้นก็ไปฝัน
บ้าหรือเปล่า
พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจให้เธอทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
แม่เฮ้ยอีกแล้ว บ้าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยทีไรตกใจทุกทีเลย
ทนที่ทนที่ทนไว้น้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกลรักมันปากกุราพี่ไว้น้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งขนี้ แม้ว่าน้องไม่ตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที มามาสิข้ามคลองมารักกัน รักกัน
ฉันบอกให้หยุดไงหยุดสิ ทำอะไรกันเนี่ย ปล่อยให้อยู่ยังอีกดื้อใช่ไหมก็ได้ แต่จะถูกทิ้งสู้มือเสร็จด้วย ตบแล้วยังจะหันมามองอีก
มอง เพราะสาเธอสวยฉันจึงได้มอง
ไม่ต้องมาชมอ่ะ
หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น หากเธอสวยแจ่มดังจันเพ็ญฉันก็ทุกตายหัวใจเต้น
ฉันใช่เพื่อนเล่นไหมเนี่ย
หากฉันไม่เห็นฉันก็ไม่แคร์
โอ้ย ตบอีกแล้ว
โหดจริงโหดจริง โอ้โหหน้าด้านหน้าทนมาก
ทำไมดุจัง
นี่ด่าก็แล้วตบก็แล้ว
ทำไมคะ
ยังจะมาจ้องตาฉันอีก
ตามองตาสายตาเราจ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่อนหัวใจ จะรักเธอก็ไม่รัก
ไอ้ปัญญาอ่อน
จะรักเธอ เดี๋ยว
พอแล้วเหนื่อย
หยุดเลย
เจ็บไปหมดแล้ว
อันนี้หน้าคนไม่ใช่ลูกบอลเล่
ทำไมล่ะ
เออ
ตกซะหน้าชาไปแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิตกเอาตกเอา ตบสามที
ก็ดูสิด่าก็แล้วตบก็แล้ว
ทำไม
ยังจะมาพูดเล่นกับฉันอีกเธอรู้หรือเปล่าว่าฉันเป็นใคร
เธอเป็นใครไม่สำคัญหรอกนะแต่ว่าฉันเนี่ยเห็นเธอเดินผ่านหน้ามาใช่ไหม
อืม
เธอสวยมาก
ฮะ
เกิดมาเนี่ยไม่เคยเจอใครสวยเท่านี้มาก่อนเลยเราชอบเธอ นะ เป็นแฟนกับเราเถอะ
ง่ายไปไหมอ่ะ ฮะ
เป็นแฟนกันไหมขอร้องละไหว้ละ
เฮ้ย
ลงทุนน่าดูนะ
ง่ายแล้ว
เป็นแฟนกันเถอะนะ
นี่เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
จีบผู้หญิงอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อสมัยนี้เขารวบรัดกันแล้ว
บ้าหรือเปล่า นี่เธอรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าฉันเป็นใคร
เป็นคนเหมือนเรานี่แหละ
จะบ้าหรือไงล่ะเป็นคนก็จริงแต่ฉันเนี่ย เป็นราชธิดาที่นามว่าซอนยา รู้แล้วก็ต้องทำความเข้าใจซะด้วย
เธอเป็นใครไม่สำคัญ
อ้าว
เราเชงโบไม่กลัวใครทั้งนั้นแต่ว่าเราชอบเธอชอบจริงๆเธอสวยถูกใจเรา
นี่
เราขอร้องล่ะอย่าอ้อมค้อมเลย
ศักดินาของเราต่างกันเธอจะมาพูดเล่นกับฉันแบบนี้ได้ยังไง
ทำไม
หัดดูเงาตัวเองบ้าง
เราไม่สนใจหรอกเราชอบเราพูดตรงๆเราคนตรงๆไม่ใช่คนอ้อมค้อม
ใช่
น่าเกลียด
เราเนี่ยหน้าตาดีด้วยพูดตรงด้วย มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วถ้าเกิดเราไม่หน้าตาดีเนี่ยเราไม่กล้าพูดอย่างนี้หรอก
เน้นจังไอ้หน้าตาดีเนี่ย เข้าใจพูด
ถึงจะยังไงก็แล้วแต่ศักดินาของเราทั้งสองคนต่างกันเธอน่าจะรู้ดีว่าฉันเป็นใครและเธอเป็นใครและจะบอกอะไรให้รู้เอาไว้นะ ว่าคนอย่างฉันเกลียดที่สุดก็คือผู้ชายที่ไม่ให้เกียรติผู้หญิง รูปร่างแบบนี้ไม่ตรงสเปคสุดที่ตาเลยจะบอกให้
เถียงใครแรงไปกูได้คนอื่นตายอ่ะ
แหม
มีเถียง
เราไม่มีเราสิ
มาสิ
บูมมันจะเสียใจ ก็ได้ พูดแบบนี้ใช่ไหมจำไว้เลยนะ ใส่สมองน้อยๆเธอไว้ด้วย ว่าชาตินี้ทั้งชาติขาวอ่อนอวบๆเนี่ยแกก็ไม่ได้เห็น
อ่อนบวบบวบ
เฮ้ยเดี๋ยว ไปไหนอ่ะ
อ้าว
มานี่เลยมานี่
อะไร
มาเล่นใหม่เดี๋ยวนี้เลย
ทำไมอ่ะ
เป็นนางเอกเนี่ยเดินนี้ได้ยังไงอ่ะ
อุ้ยตายแล้วหัวหน้าว่า
น่าเกลียดที่สุดเลย
ถ้าทำไม่ดีก็ต้องว่าสิ
เป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นนางเอกนะมันต้องเดินสวยๆสุภาพอ่อนหวานที่เขาจะโกรธแค่ไหนเนี่ยแล้วก็กั้นให้
โอ้ไม่ชอบเหรอคะ
อืม
อยู่
ใช่
เดินใหม่เลยดีๆไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอ งั้นเอาใหม่นะ ห้าสี่สามสอง
เอาใหม่
action จำไว้เลยนะจำใส่สมองนี่น้อยไว้เลยว่าชาตินี้ทั้งชาติขาวอ่อนของฉันน่ะแกก็ไม่ได้เห็น
สาวงามหมายเลขหนึ่ง นางสาว วิวสุธิดา
ทำไมสวย สูงกว่ากิโลหน่อยเดียวเอง
แหมทำอย่างตัวเองสูงตายแหละ
เป็นผู้ส่งเข้าประกวด วัดอะไรวะคุณนึกไม่ออก แรงมันนี้
นั่นตูดหรือว่าชอนช้อนปลาวะลูก
นี่ เมื่อกี้บอกว่าอะไรดูถูกแล้วใช่ไหม
ใช่
ท่านผู้ชมครับที่มาในคืนนี้ทุกท่านเลยถ้าวันนี้เนี่ยน้องบูมเนี่ย ไม่ได้น้องบูมเป็นเมียแล้วก็ไม่เลิก
โอ้ยหัวหน้า
อะไร
ทำไมหัวหน้าเดินอย่างนั้นแล้ว
ผู้ชายก็เดินอย่างนี้แหละผู้ชายเดินไงอ่ะ
โอ้โหเดินอย่างกับควายหายยังไง ไม่ได้เราเป็นหัวหน้าคณะเป็นพระเอกต้องเดินให้มันเรียบร้อยหน่อยไปเดินอย่างนั้นได้ยังไงแล้ว
เดินไม่ได้เหรออย่างเงี้ย
ไม่ได้หรอกไม่น่าดูมันไม่แมนน่ะ
เดินแมนๆใช่ไหม
เป็นแมน
เรียบร้อย
ใช่
โอเคเอาใหม่
โอเคห้าสี่สามสอง action
เดี๋ยวคอยดูนะถ้าคืนนี้เนี่ยน้องบูมเนี่ย ไม่ได้น้องบูมเป็นเมียแล้วก็ไม่เลิก
ชายงามหมายเลขสอง ปัญญาดวงใจยอดรักเป็นผู้ส่งเข้าประกวด